สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Crisis Action นะครับ ก็หลังจากหายไปนานนะ โอเค ปิดเสียงนี่ โอเค ปิดเสียงดนตรีแล้ว ถ้ามีเสียงก็ไปแบบนี้เลยแล้วกัน ก็ไม่ได้เล่นนานแล้ว ไหนลองดูสิ โอเค เสียงมันมาให้เอง งั้นเสียงตรงนี้ก็เปิดไว้ก่อนแล้วกัน ก็อาจจะหายไปนานหน่อยนะครับ ไม่ได้หายไปนานละ หายไปนานมากเลย โอเค ไม่มีทางลัดอยู่นี่ แบบนี้ แล้วก็โดด โอเค ไม่รู้ว่าไม่ใช่ทางลัดหรือเปล่าจำไม่ได้ ถ้าเป็นช่วงสมัยก่อนอันนี้ทำอยู่นะ แล้วก็ปืนผมก็ได้ทำการ ซื้อมาแล้วช่วงหนึ่งนะเดี๋ยวนะไปนึง มันจะเป็นปืนนี้ถ้าใครจำช่วงนั้นได้เขาก็จะขายไว้อยู่นะ ก็ ตอนนั้นผมซื้อตอนราคาลดปกติจะ1,000 กว่าเพชรนะ ประมาณนี้เลย เช็ด อ๋อ ทางนี้เข้าได้ไหม ได้เสร็จแล้ว ซึ่งแล้วก็ Evil Knight ผมก็ได้ทำการอัพเปลี่ยนเป็น M แล้วนะ ก็ ยิงได้อย่างเสียอย่าง ไปวิ่งไป ตอนนี้ใช้มีดก่อน ซึ่งด่านนี้เน้นปลากลัวก็ <laughs> เน้นปลากลัวด่านนี้คือปลากลัวเลยนะ เขาเล่นกันยังไง เล่นเก่งจังเลยอ่ะ อุ้ย เสียว เสียวมากตอนนี้ ตอนนี้หมาป่าก็ตามล่าเราอยู่นะ จำทางไปไม่ได้อ่ะ มันไปยังไงนะ โอเคทางนี้ ผมก็ไม่ได้เล่นนานแล้วเหมือนกัน ไอ้แมปแบบเนี้ย เอ้า เขาไม่มาเหรอ ไม่มาแล้วก็ไปดูลาดราวก่อนนะ อ๋อ รอยิงใช่ไหม งั้นผมขอตัวไปเปิดประตูก่อนแล้วกัน คือไม่มีเปิดประตูด้วยนะ เราต้องไป อ๋อ นี่ไง มีคนมาเปิดให้ละ อ๋อ ไม่ได้พูดนานเลย แล้วก็ ว่าจะสุขสันต์ปีใหม่นะ แต่ว่าไม่ทันแล้วล่ะ ก็ผ่านมาระยะหนึ่งละ โอเค ถ้าเสียงเข้าไมค์ก็ขออภัยด้วยนะครับ ถ้าเสียงอะไรนะ เขาเรียกอะไร เสียงแบบเหมือนเป่าไมค์น่ะ ผมก็ไม่อยากให้มันหรอก แต่ว่าผมก็ ไม่อยากให้มันเข้าไมค์นะ แต่มันช่วยไม่ได้นะ มาป่ามาแล้ว มาป่ามาแล้ว อุ้ยตก เอ้ยเอ้ยเอ้ย มาป่า มาป่า มาป่าตามไม่ทันใช่ไหม โอ้โห อันนี้ต้องโดดรัวๆเลยนะครับก็ไม่ได้เลยนะละขอไม่ให้เป็นพอ อยากรอดถึงตอนจบอ่ะ มันขึ้นไงนะ ป้าโอเค มันขึ้นยังไงนะ อะไรนี้ปึ๊บ เสียดาย โอเค โอ้โห บินหนีไปได้แล้วนะ เฮ้ยโหดอยู่นะเอาเรื่องคนนี้เอ้ยไม่ใช่ และไอ้ด้านขวานี้เอาออกไงนะลืมละ หลุด ตอนนี้เล่นบูเทลแล้วกัน ใครเป็น ตายแล้ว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 ตามหลังด้วย ใกล้สุดเลย ดีมากเพื่อน ผมก็ลืมแล้วนะว่าไอ้ มันเล่นยังไงนะลืมทางละ ไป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  โอเค โอเคทันอยู่ทันอยู่ อันนี้ยิงไม่ได้สินะ โอ้ยิงทะลุขนาดนี้เลยเหรอ ถ้าเกิดว่าไอ้ด้านขวาแถบจอนี้ขึ้นมาก็ขออภัยด้วยนะครับพอดีผมก็ลืมแล้วนะว่ามันเก็บยังไงนะ ก็ขออภัยด้วยนะครับ ยิ่งเก่งมากอ่ะ อ้าวกำลังชม <laughs> กำลังชมหล่นไปแล้ว โอ้ย อุ้ยแม่นมาก โอเคผมว่าจะเล่นแค่2รอบพอนะ เสียงก็จะลึกไปถึงไหนเนี่ย อุ้ยหล่น อ๋อหมาป่าหล่นนะครับ เพื่อนมาแล้วมาแล้วเหลืออีกแค่2คน เอ้าเหลืออยู่3คน ท่านอยู่แล้วล่ะ ไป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  ตอนนี้ไม่ต้องไปสนอะไรทั้งสิ้น เอาลงไม่ได้ เมื่อกี้หมอบไม่ได้นะ เอ้ยติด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  เฮ้ยทางนั้นเขาเล่นเป็นเหรอเล่นโหดมากเลย โอเครอบนี้ไม่พลาดแล้ว โอ้ลืมเพื่อน ระเบิดระเบิดระเบิดกดไม่ติด
Grenade! Grenade!
เออ <laughs> เออ เอ้าแล้วเราไปหยิบทำไมเนี่ย ดันไปหยิบปืนอื่นมานะ ขึ้นเร็วขึ้นเร็ว อ๋อไม่เป็นไรครับ ไหนๆก็มาแล้วขอลองเล่นปืนนี้เลยแล้วกัน โอ้โห โดดถึงไม่ถึง เย่ รอบนี้ต้องไปให้ทัน โอเคไหว พอไปไหวอยู่ ก็ไม่ได้ เล่นนานแล้วมา ก็ถือว่าเป็นการวอร์มมือแล้วกัน นี่ให้เกิดความชนะแล้วกันรอบนี้โอเค เริ่มจำ แนวทางการวิ่งได้แล้ว อันนี้ต้องเก็บเยอะใช่ไหม อีกประมาณ หลายวิอยู่ ไม่รู้ถึงนะไม่ถึงไม่รู้ โอเคครับก็สวัสดีแล้วก็เข้าไปเลย ตรงนี้สำเร็จ อ๋อโอเคก็น่าจะมีประมาณนี้นะรู้สึกว่าเมื่อกี้เขาน่าจะออกจากห้องนะ โอเค ก็ไหนก็ อาจจะเขาเรียกนะก็มาลองเล่นสักระยะหนึ่งแล้วกันเพราะก็ไม่ได้เล่นนานแล้วล่ะก็เข้ามาดูการเปลี่ยนแปลงสักนิดหน่อยนะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับก็ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ